ผู้บัญชาการทหารบกนะคะยืนยันกรณีที่ประธานองคมนตรีแนะนำให้อ่านข้อความใต้อนุสาวรีย์นั้นไม่ใช่การส่งสัญญาณทำรัฐประหารค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้กล่าวถึงประธานนปช.คนใหม่โดยบอกว่าอาจจะนำประเทศไปสู่ความแตกแยกด้วยวิธีการนอกกฎหมาย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกล่าวก่อนเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยระบุถึงกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.จากนางธิดาถาวรเศรษฐ์มาเป็นนายจตุพรพรหมพันธ์ว่าส่วนตัวไม่ให้ความสำคัญเพราะตัวบุคคลนั้นไม่มีเกียรติพร้อมกันนี้ก็ฝากให้คนไทยเข้าใจสถานการณ์และไม่ควรให้แกนนำที่ไม่มีความชอบธรรมกระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพราะสุ่มเสี่ยงที่จะนำพาประเทศและประชาชนไปสู่ความแตกแยก
เขาไม่มีเกียรติพอกับผมหรอก ผมไม่ให้เกียรติเขา ในเมื่อคนมันไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นผมจะให้เกียรติเขาทำไม คนที่จะเป็นผู้นำได้มันต้องมีเกียรตินะ มันต้องมีเกียรติคำคนที่จะมีเกียรติเนี่ยไม่ได้มีด้วยตัวเอง มันต้องมีด้วยให้คนอื่นเขาให้เกียรติ
ผู้บัญชาการทหารบกยังกล่าวถึงกรณีที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีแนะนำให้ไปอ่านป้ายอนุสาวรีย์ของพลเอกกฤษศรีวราอดีตผู้บัญชาการทหารบกว่าไม่ใช่การส่งสัญญาณให้กองทัพทำรัฐประหารตามที่แหล่งข่าววิพากษ์วิจารณ์ พร้อมยืนยันว่าประธานองคมนตรีเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไม่คิดหรือสั่งการให้ประเทศชาติเสียหายแต่ส่วนตัวอาจจะต้องไปตรวจเยี่ยมเพราะการดำเนินงานก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ขณะที่กรณี7องค์กรอิสระเตรียมพูดคุยหาทางออกให้ประเทศนั้นส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องดีเพราะจะเป็นแนวทางที่ทำให้บ้านเมืองสงบส่วนใครจะเสนอแนวคิดใดที่ทำให้ประเทศสามารถยุติความขัดแย้งได้ก็ยินดีเพื่อช่วยประเทศให้เดินหน้าต่อไป